ไม่รู้ว่าจริงหรือปลอมแต่ใจมันยอมยอมฟังทุกที รู้ว่าหลอก
ค่ะ
สวัสดีครับคุณจี ทำอะไรอยู่ครับ
อ่า ก็เพิ่งเสร็จงานนะคะ เราก็กำลังจะกลับบ้าน
ทำงานเสร็จแล้วก็ว่างแล้วสิครับ คืนนี้เนี่ยไปเที่ยวกันนะครับ เดี๋ยวผมไปรับ
วันนี้คงไม่ไหวจริงๆอะค่ะ ทำงานเหนื่อยมากเลย อีกอย่างจีต้องกลับไปคุยเรื่องงานกับเยวันแล้วก็เยสุดด้วยค่ะ ว่าหาลูกทัวร์ได้บ้างหรือเปล่า
ผมไงครับ ผมสมัครเป็นคนแรกเลย มีผมเป็นลูกทัวร์แล้วเนี่ย ทัวร์คุณลูกค้าเต็มแน่นอน
ขอบคุณมากเลยนะคะ ที่อุตส่าห์จะเสี่ยงมาเป็นลูกทัวร์ของจีคนแรก
ทำทัวร์เสร็จไปทะเลกันนะครับ ผมจะพาคุณกับเพื่อนๆไปพักผ่อนเอง
ค่ะ
อะไรอะแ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 อะ
เปล่า
ไปทะเลทริปนี้ ได้ฮันนีมูนกันจริงแน่คุณจี
ระวังนะครับสุด ระวังนะครับ เกิดมาพี่เพิ่งเคยเห็นนะครับ คนเป็นโรคตาร้อนจะต้องใช้เจลแช่เย็นประคบตาเนี่ย อันนี้หมอบอกไหมครับว่าสาเหตุเกิดจากอะไรครับ
โอ้ยหมอไม่ได้บอกหรอกค่ะแต่ว่าวันน่ะรู้
ครับ
สาเหตุนี่นะคะมันมาจากความอิจฉา
เกิดจากความร้อนในร่างกายแปรปรวนนะคะ
เหรอ
เออสุดขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ เดี๋ยวมาค่ะ ไอ้วันเป็นเพื่อนฉันหน่อย
อะไร นี่
ระวังนะครับสุด
แกไม่เย็นขึ้นเลยเหรอ ประคบตาขนาดนี้แล้ววะฮะ
พี่ขอบใจดาวมากนะที่มาช่วยพี่อะ
ดาวบอกแล้วไงคะพี่หมอว่าดาวจะไม่ลืมบุญคุณพี่หมอที่ช่วยผ่าตัดตาดาวให้มองเห็นเป็นปกติเหมือนเดิม ดาวยินดีช่วยพี่หมอทุกเรื่องเลยค่ะ
แหมและโชคก็เข้าข้างพี่จริงๆนะวันนี้ที่ดาวอยู่แถวนี้พอดีเลยมาเล่นละครหลอกแฟนเก่าพี่ได้ ป่าเนี้ยคงเสียหน้าจนแทบเสียสติไปแล้วแหละ
ไอ้สูตรนี่แกเป็นอะไร โอ๊ย แกเป็นอะไร
ก็ฉันโกรธฉันแค้นฉันเจ็บจี๊ดอะ พี่หมอยงหน้าตาอย่างกับปลาหมึกแต่ทำไมพี่ดาวยอมเป็นแฟนด้วยก็ไม่รู้อะ
คำถามนี้เนี่ยแกถามตัวเองก็น่าจะได้คำตอบนะ
ก็ตอนนั้นน่ะ ฉันหน้ามืดตามัวหลงคารมหวานๆก็เลยหลวมตัวเป็นแฟนเขาอะ
ตอนนี้เนี่ยพี่ดาวเขาอาจกำลังเป็นเหมือนที่แกเคยเป็นก็ได้นี่สูตร ชีวิตคนเรามีอะไรที่คาดไม่ถึงเสมอ ใครจะไปรู้ล่ะไม่แน่นะวันหนึ่งเนี่ยแกอาจจะได้ไปเป็นแฟนกับพระเอกฮอลลีวูดแล้วก็พามาเยาะเย้ยหมอยงให้เจ็บใจเหมือนที่แกเป็นในวันนี้ก็ได้นี่ เอาน่าเลิกอารมณ์เสียแล้วก็ไปใช้ชีวิตให้มีความสุขดีกว่านะ อืม อืม
แต่ถ้านางจีกับนางวอนดูเรื่องนี้ มันต้องเยาะเย้ยถากถางฉันแน่เลยอะ วัน แกห้ามบอกเรื่องนี้กับพวกมันเลยนะ
รู้แล้วน่ะ
พร้อมนะครับ หนึ่ง สอง สาม
เอ้า
โอ้โห คือคุณโผล่มาแบบเลือนลางอย่างนี้นะลูกทัวร์รู้แน่ๆครับว่าเป็นผีจริงอ่ะ อีกทีนะ
ไม่เอาแล้วบอกไม่เอาแล้วป๊อบเหนื่อยเฮ้ยคุณด็อกเตอร์คุณด็อกเตอร์ทำไม่ได้คุณด็อกเตอร์ก็ซ้อมคนเดียวดิพวกเราทำได้แล้วทำไมพวกเราต้องซ้อมด้วยอ่ะ
ก็เพื่อว่าความมั่นใจ
ได้ได้
ว่าเวลาคนดูเห็นเราขึ้นเวทีเนี่ยจะได้เห็นเหมือนคนปกติไง
ไม่ไม่เป็นไรหรอกครับพ่อหมอเดี๋ยว ทุกคนไปพักก่อนได้ครับเดี๋ยวผมซ้อมต่อคนเดียว
เอาละครับ หนึ่ง สอง สาม
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้โหชัดเจนดีมากครับ เก่งจังเลย มีพัฒนาการนะครับเนี่ย
หนูจีกลับมาแล้ว
เอ่อ ทุกคนซ้อมกันไปต่อนะครับเดี๋ยวผมไปคุยกับคุณจี
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาป้าไปด้วยป้าไปด้วย
เฮ้ยเขาจะไปคุยธุระกันไม่ต้องไป
ไปนะ
ไม่ต้องไปไม่ต้องไป
จะไปกับพ่อหมอ พ่อหมอพ่อไปด้วย
อ๋อ พ่อหมอคะ ได้สถานที่แล้วนะคะกว้างขวางบรรยากาศก็น่ากลัวตั้งแต่ทางเข้ายันข้างในเลยค่ะตามโจทย์เป๊ะๆเลยค่ะพ่อหมอ
โอ้ยหาได้เร็วมาก พวกคุณเก่งมากๆครับ
เอ่อเอ่อคุณจีครับคือคุณพ่อหมออยากจะคุยกับคุณเป็นการส่วนตัวครับผมว่าทำยังไงก็ได้ให้คุณวอนเข้าบ้านไปก่อนครับ
โอ้ ร้อน very hot มากเลยตรงนี้แบบว่าเดี๋ยวฉันนั่งตากลมตรงนี้ก่อนดีกว่ามันโอ้ร้อนเฮ้ยเข้าบ้านไปเข้าบ้านก่อนเลยไปไป
เฮ้ยฉันก็ร้อนเหมือนกันฉันนั่งกับแกก่อนดีกว่าเถิบดิเถิบเถิบดิ เออนั่งด้วย โอ้ย
ฉันว่านะ ฉันไปนั่งข้างในบ้านดีกว่าตรงนี้ ไม่ไม่ค่อยดีอะข้างในน่าจะเย็นกว่า นั่งข้างใน
แกนี่มันหลายใจเนอะ จะไปไหนก็ไปเลยไปฉันนั่งตรงนี้แหละไป
แกจะนั่งตรงนี้เหรอ
เออ
นั่งไปเลยนะ
เออนั่ง
เลย
เออไป
ก็ไปไปในบ้านนะ
เออเชิญ
<laughs> ผมขอขอตัวเข้าไปทำงานในชมรมนะครับ
ฉันไม่ใช่เจ้านายพ่อหมอนะพ่อหมอจะมาขออนุญาตฉันทำไมเล่า
อุ้ย กลัวเดินไปเฉยๆแล้วเสียมารยาทนะครับ <laughs> ไปนะครับ
เชิญเลยเชิญไปเลย
ครับ
อ่ะ วันนี้พ่อหมอมีอะไรก็รีบบอกมาเลยนะคะเดี๋ยวยีวอนมันก็เข้ามา
คือ ผมอยากให้คุณช่วย หาของให้ผมหน่อยอะครับ
ของแก้อาถรรพ์ น้ำมันพลาย
ครับ
<laughs> นี่ยังจะกล้าให้ฉันช่วยอีกเหรอฮะเอาน้ำมันพลายเนี่ยมาดีดใส่จีแล้วจะให้จีช่วยอีกเหรอ
คือคือผมผมจนปัญญาจริงๆอะช่วยผมหน่อยเถอะนะครับ นะ
ไม่
นี่คุณหมอเตรียมแผนเอาไว้จัดการเลย
อะไร มีแผนอะไรกัน
เดี๋ยวคุณก็รู้เอง นี่พ่อหมอแผนนี้บอกผมมาเลยผมช่วยเต็มที่
ทำตามผมนะ
ครับ
ไรสาระ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ผมขอร้องนะครับ ช่วยผมหน่อยนะครับ นะครับ ครับคุณจี
ไม่ขอร้องเลยนะแผนคุณ ก็ อยากให้เขาช่วยไม่ขอร้องเขาดีแล้วจะให้ทำยังไงอะ
อืมนั่นน่ะสิก็ถูกของพ่อหมอนะ
นะครับ
อุ้ยอุ้ยตายอุ้ยตายไหนอะไหนบอกว่าจะช่วยเต็มที่ไง ทำดิ รู้จะดีแต่ปากเอองั้นก็แล้วแต่
เดี๋ยวก่อนครับคุณ
ทำไงอะทำให้เขาดูดี
นั่ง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 ครับคุณด็อกเตอร์ครับ
พนมมือด้วยเอออย่างนั้นน่ะ
ช่วย พ่อหมอหน่อยเถอะครับ คือ ผม ขอร้อง
แต่ละ
ขอร้องนะครับ
โอ้ยพนมมือไหว้อยากจะเป็นศารพระภูมิ ถ้าไม่ช่วยเนี่ยเดี๋ยวก็จะหาว่าใจดำ คนสวยอย่างเราก็ ช่วยก็ได้
ขอบคุณครับ Yes Yes ขอบคุณมากครับคุณด็อกเตอร์
โอ้ยโอ้ยวิ่งเลย